สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายวรินทร์ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง อย่าคิดแคบๆแต่กว้างไปนะกว้างไปก็ไม่หมายความว่าดีแต่เรากำลังจะมาลงรายละเอียดลึกว่าคนที่คิดแคบๆเขาบอกว่าจิตใจคับแคบ คนจิตใจคับแคบ ทำงานใหญ่ไม่ได้ ถามว่าจริงไหมมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ถูก บางทีเราจะสร้างความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องเปิดใจแล้วฟังให้มันกว้างเข้า ให้มันรอบด้านหน่อย อย่าฟังแค่ มุมเดียว หรือแค่คนสองคนแล้วมาสรุปว่าเออนี่มันใช่แล้ว โดยที่ไม่ได้ฟังข้อมูลกับอีกมุมหนึ่งเลยอย่างนี้ มาสรุปตัดสินเด็ดขาดแล้วว่า มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเลย ไอ้แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นความสำเร็จหลายๆอย่างนะมันต้องหามิติหาแนวความคิดหลากหลายมาลบล้าง ด้วยเหตุด้วยผลของกันและกัน บางทีคนนี้อาจจะคิดถูกต้อง แต่ถ้าเกิดความถูกต้องมีมากกว่าเพราะว่าเราได้ฟังอีกคนนึงอ่ะ คุณจะเลือกเอาไหน ก็เอาสองอย่างนี้มารวมกันเป็นถูกต้องให้มากที่สุดไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าไอ้นี่ถูกต้องโอเค แต่นี่ถูกต้องมากกว่า แต่เอาสองอย่างนี้มารวมกันโอ้โหถูกต้องมากที่สุด คุ้มกว่าไหม ในการที่จะทำงานหรือตัดสินใจไปทำอะไรสักอย่าง เนี่ย สำคัญมาก วิธีคิดนี่นะ เป็นหัวหอกสำคัญ ทำนี่ยังสำคัญเป็นรองนะการกระทำเนี่ยนะ ถ้าคิด นี่คือเขาเรียกว่าแผนแม่บท แต่คิดอะไรก็แล้วแต่นะต้อง ให้มันอยู่ในโลกของความเป็นไปได้ด้วย ไม่ใช่คิดเพ้อเจ้อไปฝันจินตนาการเองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะการคิดแล้วมันเกี่ยวข้องกับคนหลายคนคนหลายฝ่าย มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอก มันจะไม่เป็นแบบนั้น มันจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน บางทีมันอาจจะเป็นแบบนี้ไอ้นี่อาจจะเป็นแบบนั้นคือมันเปลี่ยนพลิกแพลงไปเรื่อยไง ความคิดของเราก็เอาไปทำแล้วเอาไปใช้และเอาไปปฏิบัติไม่ได้มันก็คือความล้มเหลว เห็นไหม นี่สำคัญมากเลย หลายคนก็เรียกว่ามองข้ามเรื่องแบบนี้ไป พอไม่ได้ดังใจก็ โทษนู่นโทษนี่ตีโพยตีพาย ไม่เคยโทษตัวเอง สำคัญเลยถ้าคนเราถ้าโทษตัวเองได้เมื่อไหร่นะก็จะปรับปรุงตัวเองได้เมื่อนั้น ตราบใดที่เรายังโทษตัวเองไม่ได้ คำว่าโทษตัวเองไม่ตายหรอกแค่รู้ว่าอ๋อนี่มันไม่ใช่ยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นเองแล้วเราก็สามารถปรับปรุงว่าอันนี้มันใช่อันนี้มันไม่ใช่ไง แต่ถ้าเกิดตราบใดที่เรา ผิดทนโทษอะไรยังบอกว่ามันไม่ผิดงี้ ดันไปเรื่อยอย่างนี้ จบเลยนะนี่จบเลยแก้ไม่ได้ คนแบบนี้แก้ไม่ได้ ก็จะหาเหตุหาผลรองรับ เพื่อความชอบธรรมให้กับตัวเองไปเรื่อยเปื่อย ก็พัฒนาอะไรไม่ได้มันก็วนเวียนอยู่งั้นแหละก็เรียกว่าแก้ตัวเป็นวัน เนี่ยปัญหาคนน่ะ ฉะนั้นอย่า ความคิดแคบๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ข้อจำกัด ที่ทำให้เราไม่สามารถพังงาดในยุทธจักร ถึงเราจะทำธุรกิจ SME ขนาดย่อมหรือทำงานอะไรแล้วแต่นะคิดเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน พูดอะไรมาก็แล้วแต่นะ เอาประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง ประโยชน์ส่วนตนมันมีหลายอย่าง บางทีก็กำลังพูดเรื่องอื่นอยู่นะ คิดมาปุ๊บ เพื่อประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่บางทีคำว่าประโยชน์ส่วนตนเดี๋ยวไปตีความหมายผิด ตนบางทีไม่ใช่หมายความว่าตัวเราคนเดียวนะ บางทีในหมู่คณะเราก็คือตน เขาเรียกประโยชน์ส่วนตนต้องแยกแยะให้ออกนะบางคนมันเข้าใจยากไง เวลาผมพูดอะไรมาเนี่ยผมต้องละเอียดหน่อย ขนาดละเอียดขนาดนี้บางคนยังตีความหมายไปอีกแบบนึงเลย การคิดถึงประโยชน์ส่วนตนคือพรรคพวกพ้องของพวกตน เนี่ยไม่ใช่ตัวเราคนเดียว รอดตัวไปบางคนเพราะเราไม่ได้คิด แต่เราคิดเพื่อประโยชน์ของพรรคพวกเรา ลืมคิดไปว่าไอ้นั่นน่ะคือส่วนตนเพราะไม่ใช่พรรคพวกคนอื่นนะ แยกออกยัง มันจะได้เข้าใจอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าคนคิดแคบๆ เวลาจะคิดทำงานใหญ่นะบางทีมันต้องเผื่อ คนประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง อันนี้อาจจะพวกตน อันนี้อาจจะไม่ใช่พวกตนแต่คนรู้จักกัน อันนี้คนที่เกี่ยวข้อง มันต้องคิดประโยชน์สมประโยชน์ ทุกฝ่ายที่มันมาเกี่ยวข้องกันเพื่อผลประโยชน์เขาบ้างเราบ้างไม่ใช่เอะอะมาเทิงก็จะคิดถึงประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียวไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าคนคิดแคบๆทำงานใหญ่ไม่สำเร็จถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดไม่เปลี่ยนวิธีการนะเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว ต่อให้พฤติกรรมดูโหบนความใจกว้างแค่ไหนก็ตามนะแต่ความโลภมัน เขาเรียกว่ามันลอยมาเลยโดยที่เราไม่ลืมคิดไปไงเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอมานะมันหลุดตรงนี้เอง หลุดตรงนี้ ถึงทำงานใหญ่ต่อไปยากไง เพราะมันแฝงอยู่ในจิตวิญญาณ ความโลภนี่แฝงอยู่ในจิตวิญญาณนี่น่ากลัวที่สุด มันเล็ดลอดออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆนะ พอจังหวะได้ปุ๊บเราจะโดดงัดทันทีเลยนั่นคือความโลภ คนอื่นเขามองเห็นปุ๊บโหนี่ เห็นไหมเขาจะคิดอีกแบบนึงทันทีเลยมันไม่ใช่เนี่ย ต้องปรับ ถามว่าปรับยากไหม ถึงยากไงคุณต้องปรับ ถ้าไม่ปรับ สิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจตัวเองนะ ไม่มีทางยิ่งใหญ่ได้หรอกก็ได้แต่ทำไปเฉยๆได้ระดับหนึ่งอะ แต่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถสร้างวีรกรรมอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้ จำไว้แค่นั้นน่ะ คนจำนวนมาก เป็นแบบนี้จริงๆมันไม่มีความผิดนะ แต่บางคนเรียกหลงเลืองพลาดท่าเสียทีไปเท่านั้นเองเดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึกไปอีกว่าเขาเรียกว่าการคิดแคบๆเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ